อ๋ออันนี้ก็เป็นห้องทำงาน
อ่า ใช่เราอยู่ที่ห้องทำงานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะอาจารย์สีเหมือนที่มาดามเกตห่วงไหมคะ
ก็เขียวไม่เป็นไร
ค่ะ
เนาะอย่างที่บอกไว้เขียวไม่เป็นไรนะแต่ดูเหมือนโซฟา <laughs> นะจะแดงแป๊ดไปหน่อยนะก็อาจจะเปลี่ยนโทนหน่อยนึงนะคือจริงๆตัวนู้นไม่ค่อยห่วงนะแต่ถ้าเกิดเราไปนั่งนะแต่ตัวนี้สิเรานั่งประจำ
อืม
ค่ะ
อ๋อห่วงที่นั่งเองตัวนี้
นะครับนะ นั่งเองนั่งประจำก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นหรือเป็นสีน้ำเงินฟ้าเขียวได้
ค่ะ
นะแดงไม่ได้นั่นเอง
เอออย่างนี้นะ
ไม่งั้น ไม่งั้นมันก็อย่างที่บอกนั่งแล้วมันร้อนลน
ร้อนรุ่ม
ร้อนรุ่ม
ร้อน
จะหลับไป
เดี๋ยว
รุ่มด้วย
เลย
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวไปเดี๋ยวลุกเดี๋ยวไปคือ
อย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์คือ
เอาหามาคุม
ถ้าเราใช่เราเย็บผ้ามาคลุมเป็นสีน้ำเงินเข้มอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแก้เคล็ดไป
ได้ ได้ก็ได้ได้เลยไอ้ตัวเบาะที่รองนั่งก็เป็นสีโทนเราสีน้ำเงินหรืออะไรก็ได้
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ
นะและอย่างที่บอกว่าในเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานเนี่ยด้านหลังควรจะเป็นผนังทึบ นะอันนี้เราใช้ผ้าม่านแทนก็ได้อยู่นะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ได้อยู่ นะครับ
อืม
นะแล้วก็มีอันนี้อะไรเอ่ยรางวัลเต็มไปหมดเลย
ใช่เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาเห็นได้รับรางวัลอะไรมากมายเลย
อันนี้คือ อันนี้คือรางวัลการันตี
ค่ะ
เกี่ยวกับเป็นคนดีของสังคมบ้างเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ทำมาบ้างค่ะ
ก็คือ
อืม
ก็อย่าง
มี
ค่ะ
เช่น
ตอบแทนคืนสู่สังคมบ้างนะฮะ
ใช่อย่างเช่นอันนี้ Best SME
อ๋
เมื่อ
อืมค่ะ
อ
สองสามปีที่แล้วค่ะ
SME ก็คือ นักธุรกิจนะฮะ
ธุรกิจ ธุรกิจขนาดกลางและย่อม
ค่ะ
ค่ะด้วยเงินทุนของตัวเองไม่ใช่มาจากแบงก์
อืม
SME สนับสนุนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ทางคณะกรรมการเขาจะติดตามเราว่าเราเริ่มจากศูนย์มาหนึ่งถึงเท่าไหร่แล้ว แล้วก็
ค่ะ
อืม
ธุรกิจสามารถดำเนินไปได้ด้วยดี
อ่า
อื
อะไรเงี้ย
โอเคนี่ก็
ม
ค่ะก็เลยได้รางวัลนี้มา
ค่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อ 18 ธันวา
นะ
56 ก็จะได้รางวัลอันนี้มา
นะ ก็เพิ่ง2-3 เดือนมานี้เองเนาะปลายปีที่
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
แล้ว นะฮะ
เออ
เป็นรางวัลอะไร
56
56 อ๋อ
เอ่ย
54
56
2555
อ๋อห้า
555
อ๋อปีกว่า
ค่ะ ได้รับ
บุคคลสู้ชีวิตดีเด่น
ค่ะได้รางวัลคนดีสู้ชีวิต
เห็นไหม ต้องสู้อยู่แล้วเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นคนธาตุน้ำแต่ไปชอบสีธาตุไฟ <laughs> เพราะงั้นเลยต้องสู้หน่อยเหนื่อยหน่อย
<laughs> ต้องสู้ ก็เหมือนกับว่าได้รางวัลนี้มา
ค่ะ
สู้ชีวิตถึงจะได้ SME
อ่าต่อเนื่องกัน
อ่า ก็คือภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือต้องเป็นวันลีก่อนวันลีถึงจะได้รางวัลนี้มา
อืมต้องเหนื่อยยากก่อน
ต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยมากทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม นะและอันนี้
ค่ะ
อันนี้รางวัลล่าสุดเลยที่
ใช
อ่ากิน
่รางวัลนี้
เพิ่งรับ
รี
สวยเชียว
เมื่อวันที่ 3อันนี้ก็คือพระกินรีคนดีของสังคม
ค่ะ
อืม
คนดีคิดดีทำดีทุกสิ่งอย่างที่เป็นความดีอะไรเงี้ยค่ะก็
อ่าเดี๋ยวดูให้ค่ะ ค่ะ
อืม
คณะกรรมการก็ติดตามเรามาช่วงหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเราทำธุรกิจเงินส่วนหนึ่งที่ได้มาจากกำไรของการค้าขายก็คืนสู่สังคมอย่างเช่นบ้านพักบางแคเด็กเด็กที่ด้อย
อ๋อ
อ๋อค่ะ
โอกาสน้องๆแล้วก็คนทางเหนือกะเหรี่ยงชาวดอยหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรเงี้ยเราจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือตรงนั้น
อืมดีเลย
ส่วนหนึ่งมาทำมาหลายปีแล้วค่ะก็ได้รางวัลนี้มา
โอ
รางวัลนี้มาก็
้
3-4 รางวัลเนี่ยก็รู้สึกว่าปลาบปลื้ม
อืม
มันเหมือนกำลังใจให้กับตัวเองว่าเราก็คือ1ใน60กว่าล้านคนนะที่เราช่วยเหลือสังคมแล้วก็มี feedback ตรงนี้กลับมาตอบแทนเราเล็กๆน้อย
อืมใช่ ก็เหมือนไม่ใช่ว่าทำการค้าก็เอาแต่กำไรอย่างเดียว
ๆไม่ใช่ค่ะ
ใช่
นะอย่างน้อยก็
ค่ะ
ก็มีกำไรคืนสู่สังคมด้วย
มีแบ่งส่วนหนึ่งคืนสู่สังคมด้วย
ใช่ค่ะ
ตกลงยังไม่ทราบเลยค่ะว่าฉายามาดามเกตได้มาจากไหน
นะ
อ๋อสมัยก่อนเนี่ยชื่อวาว
นะมาจากอะไร
ค่ะ
มา
เปิดร้านครั้งแรกเนี่ยชื่อร้านคุณวาว
คุณวาวนะ
ค่ะ
วาวก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพอย่างเงี้ยก็มาทักบอกว่าวอแหวนเนี่ยคือถ้าบวกเลขนะคะตาม
ค่ะ
อืมอืมอืมครับ
ตัวอักษรเนี่ย
ค่ะ
วอแหวนมันคือ6นะ
อืม
ค่ะ
สระอาคือ 1นะ
สระอา คือหนึ่งก็
ค่ะ
แล้วก็อีก 6นะก็เป็น13 นะ
เป็นเจ็ด อืม สิบสามโอ
13มันไม่
อ๋อ
้
ดีนะ
อืม
ก็เลยถามอาจารย์อาจารย์คะแล้วหนูควรจะไปชื่ออะไรดีล่ะคะถึงมันจะดีน่ะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์บอกว่าบวกวันเดือนปีกันแล้วแต่ได้เลข9ก็คือพระเกศคุ้มครองเอาชื่อเกศดีกว่าเอาเกตก็เกต
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อ
เกตไปเลยตั้งแต่บัดนั้น
ค่ะ
นานมาละประมาณ20 ปีได้ละชื่อเกต
ค่ะ
อืม
ทีนี้ทำไมต้องมีคำสรรพนามว่ามาดาม
ค่ะ
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยที่บริษัทโดยส่วนมากเนี่ยทำครีมมาดามทำตลาดให้ครีมมาดามออร์แกนิก
อ
อ
ออร์แกนิกื
ื
ม
ม
ก็คือมาดามก็คือชื่อสูตรชื่อยี่ห้อออร์แกนิกก็คือส่วนผสมมาจากธรรมชาติล้วน
ค่ะ
ทีนี้เจ้าของโรงงานเขามีสูตรแล้วเขาผลิตออกมาพร้อมให้เราขาย
ค่ะ
แต่เขาไม่ถนัดที่จะทำการตลาดแล้วก็
อ๋อ
ไม่ออกตัวไม่ออกสื่อไม่ขายไม่อะไรใดๆทั้งนั้นผลิตให้พี่ขายอย่างเดียว
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยช่วยเขาทำมาระยะเวลาประมาณ15 ปี
ค่ะ
แล้วก็ช่วงก่อนเนี่ยเราจะออกเคเบิลทีวีเยอะรายการออกสื่อหนังสือออกพวกสปอร์ตวิทยุ
อืม
ค่ะ
เยอะ จนลูกค้าที่โทรเข้ามาถามเรื่องผลิตภัณฑ์หรือว่าจะซื้อไปเปิดเป็นศูนย์จำหน่ายเนี่ย
อืมอืม
มาดามเหรอคะ
อืม
โดยที่ลืมถามชื่อว่าเราชื่ออะไรพอโทรมาหามาดามเหรอคะแล้วก็ใช่ค่ะมาดาม
อ๋อ ค่ะ
อืม
ความหมายของเราก็คือนี่แหละค่ะครีมมาดามแต่เขาก็เรียกเรามาดามไปซะ
อ๋อ
เป็นมาดามเกตเลยนะคะ
เลย มาดามแต่ทีนี้ก็เลยไม่กล้าใช้ชื่อมาดามอย่างเดียวกลัวว่ามันไปขัดตัวเลขอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยต้องชื่อมาดามเกต
ค่ะ
เพื่อจะบ่งบอกชี้ชัดว่าเกตนี่คือชื่อฉันนะ
ค่ะ
มาดามคือแบรนด์ที่ฉันทำอยู่นะถ้าให้
อืม
อืม
คิดถึงมาดามเกตก็ต้องคิดถึงครีมมาดามนะ
ค่ะ
อืม
คิดถึงครีมมาดามก็ต้องคิดถึงคนนี้นะเพราะคนนี้เป็นคนดูแลตลาดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ส่วนครีมมาดามเนี่ยมีทั้งหมด36ตัว
ค่ะโอ้เยอะ
ฮะ
36 ตัวมีสบู่
มาก
อืม
อย่างเดียวก็6สูตรแล้วค่ะ
ค่ะ
6สูตรแต่ทุกสูตรเนี่ยคือต่างกันที่สภาพผิวที่ต้องใช้
อ่าเพราะงั้นต้องละเอียดมากต้องลง
ค่ะ
แต่ว่าเมนหลักก็คือใช้แล้วสวยใช้แล้วขาว
ละเอียด
อืม
ค่ะส่วนครีมก็แยกย้ายกันไปว่าปัญหาผิวหน้าคืออะไรก็แยกใช้ครีมต่างกัน
ค่ะ อ
อื
แค่นั้นเองค่ะ
ืมแล้ว
ม
ค่ะ
อย่างนี้เวลาการสั่งซื้อก็คือสามารถสั่งซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าตามหน้าร้านอย่างที่ตัวมาดามบอกใช่ไหมคะ
วิธีการสั่งซื้อเนี่ยมีหลายช่องทางอยู่ที่ลูกค้าสะดวกถ้าเป็นลูกค้าขายส่งก็คือโทรมาสั่ง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เราก็จัดส่งด้วย EMS บ้าง
อืม วิ่งไปส่งให้อืม
ส่งด้วย Messenger บ้างหรือว่าส่งด้วย
ค่ะ
อืม
ขนส่ง NTC แบบใหญ่ๆเลย
ค่ะ
อืมเป็นกองใหญ่
ส่วนลูกค้าปลีกก็สามารถมาซื้อได้ที่หน้าร้านหรือว่า โทรสั่งอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเราก็ส่งไปรษณีย์ ค่ะแต่ขอบอกนะคะว่าของเราเนี่ยโอนเงินจริงและส่งจริงนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าจะกลัวว่าโอนเงินแล้วหายไหมไม่ส่งของไหมเพราะ
อืม ค่ะ
อืม
ว่าของเราเนี่ยเปิดมานาน 20 กว่าปี
เปิดมานานแล้วใช่
ค่ะ
มีหน้าร้านชัดเจนแล้วก็เจ้าของรับสายเองทุกสาย
อืมค่ะ
รับเงินมาปุ๊บส่งเลยไม่เกิน1วัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่ต้องให้ฝาก
สุดท้ายแล้วอ๋อใช
หมายเลขติดต่อ
อ๋
่
เนาะ
อหมายเลขเหรอคะหมายเลขเบอร์โท
สุดท้ายแล้ว
ครับหมายเลข
ค่ะ
รได้ตั้งแต่ตอนเช้ายัน3 ทุ่มนะคะก็คือร้านปิด3 ทุ่มนะคะ
อ่า ครับ
0917895629 แล้ว
อืม
ค่ะแล้วช่องทางอื่นค่ะ
ก็มีเว็บไซต์
เว็บไซต์
www.beautyguru.com แล้วก็ IG ก็มีนะคะ สะกดด้วย vita_cosmed แล้วก็ underscore แล้วก็ skin ค่ะ Facebook /vitashop
วีต้าช็อป
วีต้าช็อปเลย
ค่ะ
อ๋อง่ายหน่อยวี
โอเคค่ะ
vitashop
ต้าช็อป
ค่ะ
โอ
นะแต่ถ้าเกิดต้องการขายจำหน่ายก็ไม่ยากก็โทรหาคุณเก๋เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะสนใจมากเลย
สรุปคือมีอะไรโทรหาคุณเกดเลย
โทรไปก่อนฮะเราเพราะเราได้เบอร์มาแล้วนานๆจะได้เบอร์มาที
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> นะงั้นวันนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ ใช่ขอบคุณคุณเกดมากเลย
นะ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าทำการค้าก็จริงแต่ว่าก็มีคืนกำไรสู่สังคมด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ นะเพราะงั้นนี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างสู้ชีวิตด้วย
สู้ด้วยค่ะ
นะ นะพยายามเปลี่ยนโทนสีหน่อยจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
เออเปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
ค่ะ
<laughs> เนาะ
เลยเพราะว่าทำงานมานานเยอะมากมายแล้วก็ไม่อยากเหนื่อยอยากจะให้ถึงจุดแล้วสบายสักทีนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตั้งแต่บัตรนาวเลยค่ะอาจารย์
อืม ได้ บัตรนบัตรนาวนะ
ค่ะต้องขอบพระคุณ
อืม
อาจารย์มากที่แนะนำนะคะขอบคุณน้องปลา
อ่าได้ครับคือ
ขอบคุณ
ด้วย
ครับ
มากค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยแต่ว่าไม่ได้ปิดรายการนะช่วยปิดเอง
ค่ะก็ตอนนี้บอกว่ายังไม่ปิดเกือบจะปิดแล้วอีกนิดนึง
ทำไม อีกนิดนึงนะไม่ได้
ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะก็อยากให้มาดูฮวงจุ้ยแบบนี้หรือว่าอยากให้มาดูหรือแก้ไขในเกี่ยวกับบริษัทต่างๆสามารถติดต่อที่อาจารย์ได้ค่ะทางช่องทางไหนบ้างคะ
ใช่ ครับ ก็ถ้าเบอร์โทรอาจารย์ส่วนตัวเลยก็จดได้นะครับ 0841226913
ค่ะ
นะหรือเข้า Facebook ก็พิมพ์ชื่ออาจารย์เลยณัฐวัฒน์ประภาเทพ
ค่ะ
นะเว็บไซต์ก็ www.modunat.net นะครับ3ช่องทางด้วยกัน
ค่ะ ค่ะหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถส่ง
นะครับ
SMS มาที่รายการก็ได้
ได้ฮะสอบถามมาที่รายการก็ได้นะว่าอยากให้ไปดูให้หน่อยอะไรยังไงถ้าเคสน่าสนใจเราก็จะบุกไปให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ บุกถึงที่เลย
บุกถึงที่เหมือนวันนี้
ค่ะ
เราก็บุกถึงที่เหมือนกัน
บุกถึงที่เลยค่ะ
<laughs> นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
ใช่รายการคู่คิดติดบ้านก็หมดเวลาลงแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเวลา 10 โมงเป็นต้นไปค่ะทางช่อง Mystery Channel ค่ะสำหรับวันนี้ปลาอาจารย์แล้วก็มาดามเกตขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ